มาแล้วครับเข่าแรกเข่า ซ้ายเสียบ ซ้ายเสียบซ้ายเสียบโต้ทันที โอ้โห อึกกระทึกคึกโครมไปหมดนะครับในเวที เพชรพายุมีแค่ซ้ายโดนศอกซ้ายสับคืน ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับเอาละฮะท่านผู้ชมครับยกสี่นะครับยกนี้เป็นยกสี่ครับ จะเข้าทางใครครับ
โอ้
เข่าซ้ายแลกซ้ายเสียบคืน
ดู แม่ อย่างนี้ ใครครับอย่างนี้ใครได้นะอ้าว ทีมเชียร์นะครับ ทีมเชียร์นี่ส่งเสียงกระหึ่มนะครับตอนนี้นะ
โอ้โหเข่าซ้าย เข่าซ้ายเพชรพายุครับยกสี่นี่ถือว่าทำงานแล้วครับ ต้องดูสำออยครับสำออยที่เข่าซ้ายทิ้งออกมา แข้งซ้ายคืนด้วยหมัดซ้าย
โอ้โหบวกโอ้โห
เอาละครับแลกหมัดคนละที
บวกกันเลยครับ
หมัดซ้ายกับศอกซ้าย
ยัดมา แย่งคืนนะครับ แม่ โอ้โหอย่างนี้
ต่างฝ่ายต่างได้ครับ
พลิกหลายตลบนะครับแบบนี้นะ นี่คือเสน่ห์ของ Muaythai ของ ดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานนะ
ยังเดินดีอยู่ครับเพชรพายุ เพชรพายุมีแข้งซ้าย ดูสำออยครับ
สำออยไปยืนคุยไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วครับตอนนี้แข้งซ้าย เอาคืนด้วยซ้าย โอ้เอายังไงครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้
จบยกครับจบยกที่สี่นะครับ